สวัสดีครับ คลิปวิดีโอนี้เราก็จะมากลึงเกลียวสี่เหลี่ยมคางหมูกันนะครับ เกลียวสี่เหลี่ยมคางหมูก็จะเป็นเกลียวที่ สามารถ รับแรงนะครับได้สูงกว่าเกลียว ปกติทั่วไปนะครับผม ซึ่ง ตัวนี้ผมจะเอาไปซ่อมปากกาจับงานครับ ซึ่ง เกลียวเดิมมันก็จะเป็นเกลียวสี่เหลี่ยมคางหมูนะครับผมTR 14นะครับคูณ3มิลลิเมตรนะครับผม ซึ่งเป็นเกลียวเมติกนะครับผมซึ่งมันจะใกล้เคียงกับเกลียว เอ็กมี่นะครับหรือว่าเอ็กมี่นะครับผม ซึ่งเป็นเกลียว ระบบ นิ้วนะครับผม ซึ่งมันต่างกันนิดหน่อยตรงมุมของ สี่เหลี่ยมคางหมูนะครับผม เกลียวเมติกมันก็จะเป็นเกลียวที่มีมุม30องศานะครับผม ส่วนเกลียวเอ็กมี่มันจะเป็น29องศานะครับผม ครับ เราก็จะมาเริ่มขั้นตอนกันเลยนะครับ ก็จะใช้วัสดุเหล็กเหนียว เป็นเพลา1นิ้วหรือ 25.4 มิลลิเมตรนะครับผม มากลึงปาดหน้า เจาะนำศูนย์นะครับ แล้วก็เจาะด้วยดอกสว่าน 9.5 นะครับผมนะครับ อันนี้ก็กลับข้างนะครับ แล้วก็กลึงตัด โดยมีดกลึงตัดนะครับผมให้ได้ขนาดตามต้องการก็ยาวประมาณ 25 มิลลิเมตรนะครับผมกลึงปาดหน้าอีกด้านหนึ่งนะครับผมกลึงปอก เทมเปอร์นะครับผม แล้วก็เจาะด้วยดอกสว่าน 11 มิลนะครับผม ก็เป็นตามนี้นะครับ ขั้นต่อไปนะครับผม เราก็จะ มาประกอบชุดเฟืองเพื่อตัดเกลียว นะครับผม ซึ่งการที่จะตัดเกลียว แต่ละขนาดก็ต้องใช้ ชุดเฟืองประกอบ ที่แตกต่างกันนะครับผม ซึ่ง ในที่นี้ผม จะไม่ได้ถ่ายวิดีโอไว้ในคลิปนี้นะครับแต่ว่าจะทำแยกไปต่างหากนะครับผม โดยทำเป็นคลิป นะครับผม ไว้ที่ การประกอบ ชุดเฟืองสำหรับกลึงเกลียวระยะพิษ 3 มิลลิเมตร ดังในภาพที่เห็นนี้ในช่องนี้ได้เลยนะครับ ขั้นต่อไปเราก็จะ มาตั้งระยะนะครับผมของมีดก่อนนะครับผม ก็วิธีการของผมก็คือ หมุนป้อมมีดนะครับผม ให้มัน ชนกับรูด้านในขอบด้านในนะครับผม เสร็จแล้วผมก็จะขีด ด้วยดินสอนะครับไว้ที่ ป้อมมีดนะครับไว้2ระยะก็คือระยะที่ เป็นชนกับขอบ พอดีเลยนะครับผมเสร็จแล้วก็จะหมุนมาอีกตามระยะทางซึ่งเป็นความลึกของเกลียวนะครับผมแล้วก็ขีดไว้อีกเส้นหนึ่ง เนื่องจากว่า ถ้าเรากลึงแล้วเราไม่เห็นนะครับผมเราอาจจะงง ได้นะครับ ว่า ตัวของ ระยะที่เราหมุน ไปกลับนะครับผม หมุนเข้าหมุนออกเนี่ยมันเป็นระยะเท่าไหร่กันแน่นะครับผมนะครับ เพราะว่า เรากลึงไปทีแรกนะครับผมเราก็ต้องถอยมีดกลับมานะครับผม ซึ่งในเครื่องกลึงนี้นะครับผม มันเป็นเครื่องกลึงเล็กนะครับผม ดังนั้นเนี่ยมันก็จะต้องใช้วิธี หมุน กลับด้านนะครับเพื่อถอยมีดนะครับผมมาเริ่มต้นในการกลึงเกลียวใหม่นะครับโดยต้อง สับสวิตช์ forward reverse กันตามภาพที่เห็นนะครับผม นะก็จะได้เห็นตามภาพนะครับผม โอเค ซึ่ง ในการกลึงเกลียวนะครับผม ก็ จะต้องหมุน ไปกลับไปกลับตามนี้นะครับผม ครับ หลังจากที่เราสับ ล็อก กับ ตัว เรานะครับผม เรากลึงเกลียวนะครับผม ตอนกลึงก็หล่อเย็นด้วยนะครับผมอาจจะเป็นน้ำมันหรือว่าน้ำยาหล่อเย็น นะครับผมเพื่อลดความร้อนแล้วก็เพิ่มความเงางานของ ตัวชิ้นงาน ร่องเกลียวด้วยนะครับผม ในช่วงการตัดเกลียวนี้ผมก็ได้เร่งความเร็วในการทำงานเป็น4เท่านะครับผมเพื่อที่จะย่นระยะเวลาในการนำเสนอในคลิปให้สั้นลงซึ่งในความจริง เวลากลึงจริงก็อาจจะต้องใช้เวลาที่ยาวนานกว่าในคลิปนะครับ หลังจากเรากลึงไประยะหนึ่งนะครับผม ได้ความลึกตามที่ ต้องการแล้วนะครับผม ก็ ถอดชิ้นงานนะครับผม ออกมา ลองสวมกับ ตัวเกลียวตัวผู้ดูนะครับผม ครับ ก็ ยังไม่สามารถที่จะ หมุน ขบกันได้นะครับผม ดังนั้นเราก็จะ มากลึงเพิ่มนะครับผม ให้ได้ความลึก ความกว้าง ให้มัน มากขึ้นนะครับผมเพื่อที่จะได้ สวมเข้าไปได้นะครับผม ครับ ซึ่งหลังจากถอดชิ้นงานออกไปแล้วนะครับผมแล้วก็กลับเอามาประกอบใหม่นะครับผมมาจับชิ้นงานใหม่เนี่ย ร่องของ เกลียว กับมีด คว้านมันอาจจะลงไม่ตรงร่องกันนะครับผม เราก็จะต้อง หมุนป้อมมีดปรับนะครับผมให้มัน ลงร่องกันนะครับผมของผมนี่ก็จะใช้ การหมุนป้อมมีดแล้วก็หมุน หัวจับไปด้วยนะครับผมลองดูว่ามันลงเกลียว เดิมกันไหมนะครับผมลงร่องเดิมกันไหมนะครับผม ก็ตามในคลิปวิดีโอที่เห็นนะครับผม นะครับเมื่อได้แล้วเราก็ลองนะครับผม ลองเปิดนะครับผมเครื่องเดินนะครับผม โอเค นะครับ ได้นะครับผม ซึ่ง เราก็อย่าเพิ่งเดินป้อมมีดให้มันเข้าไปลึก นะครับผมดูว่ามันลงร่องเดิมแล้วหรือยังนะครับ เมื่อมันลงร่องเดิมแล้วนะครับก็ค่อยๆปรับหมุนนะครับผมความลึกของการกลึงเกลียวให้เพิ่มมากขึ้น ได้นะครับผม นะครับ ซึ่ง บางทีเนี่ยเรากลึงเนื่องจากว่ารูมันเล็กนะครับผม แล้วก็ ตัวของมีดนั้นนะครับผมมีด คว้านนั้นมันอาจจะมีความยืดหยุ่นนะครับผม ในการที่จะมีดมันจะถอยไปข้างหลังนะครับดังนั้น ตามที่สเกลปรากฏเนี่ยเรากลึงไปแล้วตามความลึกมันอาจจะไม่ได้ตามสเกลเพราะว่ามีดมันถอย นะครับผมเพราะว่า ตัวด้ามของมีดคว้านเนี่ยมันถอยไปนะครับผม เราก็เลยจะไปต้องถอดออกมาวัดนะครับผม ครับ เนื่องจากว่าเครื่องมันเล็กนะครับผม ครับ แต่ถ้าเครื่องใหญ่ๆก็อาจจะถอยมีดยาวนะครับผม แล้วก็เดินป้อมมีดไปหลังสุดนะครับแล้วก็ ใช้สกรูตัวผู้นะครับผมหมุนเข้าไปได้เลยนะครับผม นะครับ ซึ่งในบางทีนะครับผม ก็ตัวมีดเองก็อาจจะ หักนะครับผมได้ดังในคลิปวิดีโอนี้นะครับผม นะครับอันนี้หักไปแล้วนะครับผม ซึ่งเราก็จะต้อง ไปเปลี่ยนตัวมีดใหม่นะครับผมก็เราก็ตั้งใหม่ได้นะครับผมนะครับเพราะว่าเครื่องกลึงเล็กมันก็อาจจะไม่มีนาฬิกาวัดเกลียว นะครับผมให้มันสับตรงได้ นะครับ ดังนั้น ก็ต้องใช้วิธีการหมุนให้มันลงร่องเลยนะครับผม ลงร่องเดิม มันถึงจะ เขาเรียกว่า ไม่ทำให้เกลียวที่เรากลึงนั้นเสียนะครับผมอันนี้ก็ เป็นการ ประกอบเปลี่ยนมีดใหม่นะครับเนื่องจากอันเดิมหักไปแล้วดังที่เห็นในคลิปตอนต้นนะครับผม โอเค อาจจะใช้เวลา นานนิดนึงนะครับผม ปรับความสูงของมีด หรือ ปรับซ้ายขวานะครับผมให้มีดมันตรง กับแนวของรูนะครับผม ขันล็อกเข้าไป นะครับผม อันนี้ก็ได้แล้วนะครับผม ลองเปิดเครื่องแล้วก็ เอามีดไปแตะที่ขอบรูได้เลยนะครับขอบรูไว้ก่อนนะครับอันนี้ผม กลึง เจฟเฟอร์ไปด้วยนะครับผม อันนี้ได้ระยะแล้วนะครับผม เราก็เอาดินสอไปขีดที่ ป้อมมีดได้เลยนะครับ เสร็จแล้วก็ หมุนมีดเข้ามาแล้วก็ลองปรับดูนะครับผม หมุนซ้ายหมุนขวาของป้อมมีดอีกตัวหนึ่งด้านบนนะครับผม นะครับ นี่ เสร็จแล้วก็ลองเอามือหมุนดูนะครับผม มือหมุนหัวจับดูถ้ามันลงร่องเดิม ได้มันก็ จะโอเคนะครับผม โอเคแล้วนะครับผม อันนี้ลงร่องเดิมแล้วนะครับผม เราก็จะมากลึงกันต่อ เริ่มกลึงกันใหม่นะครับผม หมุนมาตามระยะที่ เราตั้งไว้นะครับผมตามความลึกที่เราตั้งไว้นะครับผม อันนี้มีดมันก็จะคมขึ้นนะครับอันนี้ก็คือการหมุนนะครับ ปรับระยะมีดนะครับผม ครับ แล้วก็จะหมุนป้อมมีดด้านบนนะครับผม ไปตามระยะของผมนี่ก็หมุนไปทีละ 0.4 นะครับผมถึง 0.5 นะครับผม รอบหนึ่งมันก็จะได้1มิลลิเมตรนะครับผมถ้า1ขีดก็ 0.1 มิลลิเมตรนะครับผมนะครับ ปรับ ให้มัน มีความกว้างมากยิ่งขึ้นนะครับผม เพราะว่า ความลึกน่าจะได้แล้วแต่ว่าความกว้างมันไม่ได้ก็เลยต้องปรับ เดินหน้าให้มันกินไปทางด้านข้างของเกลียวนะครับผมให้มัน ตัวเกลียวมันมีความกว้างขึ้นนะครับมันก็จะได้สวมกับเกลียวตัวผู้ได้ครับผม หลังจากที่เรากลึงซึ่งคิดว่าน่าจะได้แล้วนะครับผมความกว้างก็น่าจะได้แล้วนะครับผมก็ถอดชิ้นงานมาลอง สวมกับเกลียวตัวผู้ดูนะครับผม ดู ร่องเกลียวนะครับผมขยายให้ดูร่องเกลียวให้ดูนะครับผม ก็โอเคนะครับผมพอใช้ได้นะครับผม เพราะว่า ก็ยังคับอยู่นะครับผม ก็ มาใช้วิธีเดิมนะครับผม จับชิ้นงาน นะครับผม เสร็จแล้วก็หมุนปรับเอานะครับผม หมุนหัวจับแล้วก็ปรับดูระยะว่ามันลงร่องเดิมไหมนะครับผม ซึ่ง การกลึงเกลียวก็น่าจะเป็นการยากที่สุด อันหนึ่งของ งานกลึงนะครับผม หลังจาก ปรับตั้ง มีด คว้านกลึงนะครับผม ให้มัน ลงร่องเดิมกับ เกลียวเดิมแล้วนะครับผมเราก็กลึงเพิ่มนะครับผม โดยใช้วิธีเดิม เดินมีดเข้าออกเข้าออกนะครับผม ครับ ก็ คว้าน ร่อง ของ เกลียวให้มันลงไปเรื่อยๆนะครับผม บางทีอาจจะต้องล้าง ร่องเกลียวให้มันเรียบขึ้นนะครับผมด้วยนะครับ ก็ต้องใช้เวลาหน่อยนะครับผมนะครับ อย่างผมนี่นานๆ มากลึงครั้งก็ใช้เวลานานอยู่เหมือนกันนะครับผมก็อาจจะไม่ได้ชำนาญเท่ากับ ช่างที่เขาทำทุกวันนะครับผม ครับ ลองถอดออกมานะครับผม ลองหมุนดูนะครับผม เกือบได้ละนะครับผม ครับ เกือบได้ละ คงต้องอีกรอบนึงนะครับผม ครับ เพราะว่า หมุน มัน เข้าได้แล้วแต่ว่ายังฝืดอยู่หน่อยก็ ย้อนขั้นตอนเดิมนะครับผมตั้ง ชิ้นงาน ใหม่นะครับผมตั้งมีดใหม่นะครับปรับมีดใหม่ให้มันลงร่องเดิมเหมือนเดิมนะครับผม ครับ สำหรับมือใหม่ก็อาจจะต้องค่อยๆทำไปนะครับผม เผื่อมีดหักด้วยนะครับผม เพราะว่าโอกาสที่ มีดกลึงคว้านนี้มันจะหักเนี่ยมันมีสูงนะครับผมเพราะว่ามันอันเล็กนะครับผม ก็ซ้ำโดยขั้นตอนเดิมนะครับผมกลึงคว้านเข้าไปนะครับผม ซึ่งมีดคว้านนี้ก็ทำเองนะครับผม โดยใช้ปลายดอกสว่าน นะครับผม หรือเศษดอกสว่านเก่าเนี่ยมาเชื่อมติดตรงด้านปลายนะครับผมแต่ถ้าว่าเป็นมีด คว้านสำเร็จรูป ก็น่าจะ มีความคมแล้วก็แข็งแรงมากกว่านี้แล้วก็ได้รูปทรงที่ดีมากกว่านี้นะครับผม แต่ก็ มีราคาที่สูงขึ้นนะครับผมครับ นี่ก็ ซ่อมพอใช้ได้ก็เลย ทำเป็นงาน DIY ทำเอง เสียเป็นส่วนใหญ่นะครับผม ก็ดูจังหวะ การหมุนไปกลับไปกลับนะครับซึ่งอันนี้ผมเร่งความเร็วขึ้นนะครับ หมุนสวิตช์ forward reverse ไปนะครับผมไปกลับนะครับผม นี่รอบสุดท้ายแล้วนะครับผม ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับผม โอเค อันนี้ก็ถอดชิ้นงานนะครับผม มาดูซิสภาพเกลียวเป็นยังไง โอเคสวย ใช้ได้นะครับผม โอเค หมุนเข้า สบายเรียบลื่นไม่หลวมคอนมากเกินไปนะครับไม่ฟิตมากเกินไปนะ ก็เป็นการ จบขั้นตอนในการกลึงเกลียวสี่เหลี่ยมคางหมูแล้วนะครับผม ก็ได้ชิ้นงานตามภาพนะครับ สุดท้ายนี้ หากท่านชอบคลิปนี้ก็ขอช่วยกดไลค์ หากท่านอยากให้คนอื่นดูด้วยก็ขอช่วยกดแชร์ หากอยากให้ทำคลิปเพิ่มขึ้นก็ขอช่วยติดตามช่องนี้ด้วยครับ ขอบคุณครับ